สวัสดีครับสงครามยูเครนแอดมินเปรียบว่ารัสเซียมาบุกบ้านคนอื่นแล้วเจ้าบ้านหรือว่าเจ้าทรัพย์นี่สู้รัสเซียไม่พอใจโวยวายว่าเจ้าทรัพย์ต่อสู้ขัดขืนโจรมีเพื่อนบ้านมาช่วยยูเครนนะครับรัสเซียก็กล่าวหาว่าเพื่อนบ้านเนี่ยส่งเสริมความรุนแรงตอนนี้รัสเซียก็ยังโวยวายอยู่ในบ้านของเจ้าทุกข์ทำร้ายเจ้าทุกข์ตอนนี้ตำรวจอย่างสหรัฐอเมริกานะครับกำลังตึงกำลังตามยุทธวิธีเกลี้ยกล่อมผู้ร้ายก่อนที่จะใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหาหนักซึ่งต้องรอบคอบนะครับเพราะว่ามีตัวประกันอยู่ในบ้านและคนร้ายมีอาวุธต้องรัดกุมจะมาบอกว่าตำรวจเนี่ยกลัวผู้ร้ายไม่ได้และตามธรรมชาติของผู้ร้ายนะครับมักจะข่มขู่เพื่อต่อรองในสิ่งที่ตัวเองนี้ต้องการและก็จะโวยวายเมื่อไม่ได้ดั่งใจสถานการณ์แบบนี้นะครับการล้อมไว้กดดันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดบุ่มบามนี่ไม่ได้ เราจึงเห็นว่าสหรัฐอเมริกานี่ค่อยๆให้ความช่วยเหลือกับยูเครนดูอาการเพราะว่ายูเครนกับรัสเซียนี่เป็นญาติกันไม่รู้จะออกหน้าไหนหน้าที่ตำรวจก็ต้องทำและก็ต้องระวังเจ้าทุกข์อย่างยูเครนนี่กลับคำให้การด้วยกลัวว่าเจ้าทุกข์จะยอมความนะครับตำรวจถ้าทำแรงไปเนี่ยก็จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดเสียอีกสหรัฐอเมริกาก็ต้องดูอาการยูเครนยูเครนนี่ขออาวุธสหรัฐอเมริกาก็ทยอยให้แต่ว่าให้ยูเครนสัญญาว่าจะไม่เอาอาวุธของตะวันตกไปโจมตีในเขตของรัสเซียเพราะว่ามีข้อตกลงกันอยู่นะครับเอาจริงตอนแรกเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ไม่ไว้ใจยูเครนหรอกครับกลัวว่าจะยับยั้งชั่งใจนี่ไม่ได้สิ่งที่ยูเครนต้องการก็คือขีปนาวุธพิสัยไกลตอนนี้ยูเครนได้ขีปนาวุธระยะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนี่เท่านั้นซึ่งระยะนี้นะครับมีความเสี่ยงจากอาวุธของรัสเซียถ้ายูเครนได้ขีปนาวุธระยะสามร้อยกิโลเมตรอาวุธของรัสเซียโจมตีไม่ถึงนะครับยูเครนก็จะเลือกเป้าได้สบายขึ้นทุบไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องระแวงว่าจะโดนสวนขีปนาวุธพิสัยสามร้อยกิโลเมตรเป็นอาวุธในฝันของยูเครนในตอนนี้และยูเครนขอกับสหรัฐอเมริกานี้มาตลอดแต่ว่าสหรัฐอเมริกายังไม่ให้นะครับหนึ่งไม่ไว้ใจยูเครนสองต้องรักษาระดับของสงครามเพราะว่าไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้าง แต่ห้าร้อยหกสิบหกวันสงครามยูเครนผ่านไปเนี่ยรู้กันทั้งโลกแล้วว่ารัสเซียเบอร์สองนี่เป็นของปลอมมีแต่อาวุธนิวเคลียร์ที่เอามาขู่อาวุธพื้นฐานรัสเซียห่างจาก NATO เยอะเอาแค่ปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรอันนี้ก็ต่างแล้วนะครับไม่ต้องไปนับอาวุธขั้นสูงและด้วยเวลาในตอนนี้ใกล้ถึงฤดูหนาวแล้วถ้าถึงฤดูหนาวพื้นดินจะเปียกแฉะเป็นโคลนรถถังยานเกราะเคลื่อนที่ได้ลำบากมากสหรัฐอเมริกาจึงต้องมีการพูดถึงขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะให้กับยูเครนนี้อีกครั้งนะครับอันนี้ข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะตัดสินใจเร็วๆนี้เรื่องการส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนแน่นอนว่ามันก็คือ ATACMS ที่ใช้กับ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ มันมีความเป็นไปได้ที่สุดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนรักษาสัญญาที่ไม่ใช้อาวุธตะวันตกเข้าไปโจมตีในเขตของรัสเซียซึ่งถ้ายูเครนได้ ATACMS จะทำให้ยูเครนเนี่ยยิงได้ไกลกว่าเดิมนี่เป็นสองเท่าไกลกว่า Storm Shadow เรื่องนี้ประธานาธิบดีของยูเครนหวังว่า ยูเครนจะได้ ATACMS ในฤดูใบไม้ร่วงปีหน้าไม่ใช่ในตอนนี้นะครับและตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันแต่ก็มีข่าวว่าฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกาขอให้ประธานาธิบดีโจไบเดนพิจารณาในเรื่องนี้เป็นการขอแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีโจไบเดนว่าจะอนุมัติไหมสรุปก็ยังไม่ได้นะครับยูเครนต้องลุ้นต่อแต่มันใกล้เคียงมากกว่าเดิมเท่านั้นเอง เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ ATACMS มาจาก Army Tactical Missile System ยิงได้จาก เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS พิสัย สามร้อย กิโลเมตร ความเร็ว สาม มัคนะครับ หรือว่าประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันสกัดได้ยากมาก นำวิถีด้วย จี พี เอส แน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยต้องโวยวายอยู่แล้วถ้ายูเครนได้นะครับ เพราะนั่นเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ยจะโดนทุบแบบโต้ตอบนี้ไม่ได้ และ ATACMS ก็แม่นซะด้วย ทีนี้รัสเซียก็ว้าวุ่นเลยนะครับ แต่รัสเซียไม่ต้องกลัวนะครับ รัสเซียมีดิมิทรีเมดเวเดฟอยู่ เดี๋ยวเมดเวเดฟเนี่ยก็จะออกมาขู่เรื่องนิวเคลียร์ คนก็จะกลัวไปทั่วโลกนี่เหมือนเดิมแน่ละครับ